คณะที่ปรึกษารัฐมนตรี เลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ข้าราชการและประชาชนจิตอาสา ร่วมกันจัดโครงการน้ำใจล้างภัยน้ำท่วมรัฐร่วมประชาชนเพื่อพ่อของเรา โดยมีนายสมโชคไกลนาลา และนายชินวัฒน์หาบุญพาสที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นประธาน
วันวันนี้นะครับเป็นวันที่ห้าธันวาซึ่งเป็นวันพ่อแห่งชาตินะครับ ผมเองเนี่ยก็ก็ได้คิดเรื่องโครงการว่าเราจะทำอะไรเราเลยคิดโครงการว่า เราต้องการทำความสะอาดสถานที่ของทางราชการและและก็สถานที่สาธารณะทั่วไป
ครับ สำหรับโครงการนี้ชื่อโครงการ น้ำใจล้างภัยน้ำท่วม รัฐร่วมประชาชน เพื่อพ่อของเรา นะครับ เป้าหมายของโครงการวัตถุของโครงการก็คือว่า เราก็จะได้ช่วยแบ่งเบาภารกิจ ของรัฐบาลหลังจากน้ำลดแล้วการที่สองก็บรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน นะฮะที่น้ำท่วมแล้วก็ น้ำลดแล้ว
โครงการน้ำใจล้างภัยน้ำท่วม รัฐร่วมประชาชนเพื่อพ่อของเราจัดขึ้นในวันที่ ห้าถึงสิบสี่ ธันวาคม รวมระยะเวลา สิบ วัน มีประชาชนจิตอาสาจาก สี่ จังหวัด ได้แก่นครราชสีมา ชัยภูมิ นครศรีธรรมราช และพัทลุงประมาณ สี่ร้อย คน โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง สี่ จังหวัดให้การสนับสนุน ซึ่งเดินทางมาโดยรถไฟ เพื่อมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่กรุงเทพมหานคร โดยการเก็บกวาดล้างถนนสาธารณะ สถานที่ราชการวัด โรงเรียน และสถานที่ที่ถูกน้ำท่วม โดยมีบุคลากรภาครัฐ ราชการและประชาชนจิตอาสามาร่วมกัน
มาจากจังหวัดชัยภูมิครับ วันนี้ นำกำลังคนมาเพื่อที่จะไป ช่วย ทำความสะอาดสิ่งสิ่งที่เรามานะครับเรา มีความภาคภูมิใจในส่วนหนึ่งที่ที่ได้มีโอกาสมาช่วยนะครับพี่น้องที่ถูกน้ำท่วม
จากนครศรีธรรมราชนะครับเอามาดูแลฟื้นฟู พื้นที่ กรุงเทพและปริมณฑล ชาวนครศรีธรรมราชก็ได้ส่งกำลังใจมาเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องชาวกรุงเทพและก็ปริมณฑลที่ได้รับได้รับ อุทกภัยนะครับในครั้งนี้
จากนั้นบุคลากรจากภาครัฐ ราชการและประชาชนจิตอาสาทั้ง สี่ จังหวัด ได้รวมกันที่หน้าสถานีรถไฟสามเสน ร่วมรับฟังคำชี้แจงต่างๆ จากนั้นก็แยกย้ายกันขึ้นรถเมล์ของขสมกที่จัดเตรียมไว้ เพื่อนำกำลังจิตอาสาทั้ง สี่ร้อย คนเหล่านี้ ไปยังที่พักที่ตั้งโครงการ ณ โรงเรียนช่างฝีมือเรดวิว ถนนลำลูกกาคลองสี่ โดยการจัดโครงการน้ำใจล้างภัยน้ำท่วม รัฐร่วมประชาชนเพื่อพ่อของเราครั้งนี้ เพื่อแบ่งเบาภารกิจของรัฐบาล และเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ถูกภัยน้ำท่วมหลังน้ำลด เพื่อร่วมกันทำความสะอาดสถานที่ต่างๆ ให้กลับคืนมาสวยงามดังเดิม